เรียนเชิญท่านเลขาสุธามณีมันหนองชุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีคลิปนี้ครับพี่น้อง จะพามาดู ที่ตั้งเวทีสนามทำการแสดงกันนะครับผม
นะคะ เลขานุการนายก องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยหินลาดนะคะผูกผ้า
ในวัดแคบ ต้องมาข้างวัดครับ ลง
สามสีพร้อมคล้องพวงมาลัย
ทุ่งนา ก็ดีคือกันนะครับ
นะคะในลำดับนี้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะคะที่ฉันได้
ลงทุ่งนาแล้วดี มันจัง อิสระเสรี <laughs> ออกน้ำออกท่าลอยไหลพันไหล
เรียนเชิญเมื่อสักครู่นะคะเรียนเชิญด้วยความเคารพทุกท่านเลยค่ะ
สิให้ตั้งแนวใดเนาะ
ไม่ออกอยู่นี่ผู้ใดว่าได้ของพวกมาไล่นี่บ่
เพิ่นคือเอาน้ำมาตั้งไว้นี่
สิบนาที
เพิ่นเอาน้ำตั้งไว้ไกลๆนี่แสดงว่าเพิ่นสิให้หันเวทีลงพู้นบ่
ผู้ใดว่าได้ของพวกมาไล่มาเข้ามาเข้ามาครับผู้ใดว่าได้ของพวกมาไล่เข้ามาครับ
หรือจั่งใด
เพราะว่าเมื่อสิยกไปแล้วจะขึ้นไปคล้องน้ำ สักที่ตั้งเส้นก็แล้วแต่ครับ
นี่เพิ่นตั้งน้ำไว้นี่ครับอยู่
เออ เตรียมของของระฆังเด้อบัดนี้เด้อ
กกบักพร้าวนี่
หาบัดนี้
บัดนี้เพิ่นสิให้ตั้งเวทีทางใดยังบ่ทันแน่ใจเดี๋ยวต้องไปถามผู้ใด
สิพาทำบุญต่ออายุแล้ว แต่ว่าเราเรียงเงินเด้ ผู้ใดเกิดวันอาทิตย์ใช้งานหกบาทเจ็ดบาท
ชวับ
นะครับวันพฤหัสที่เก้าบาท
นี่ครับเพิ่นตั้งนี่ ตั้งน้ำไว้นี่
วันศุกร์ยี่สิบเอ็ดบาทวันเสาร์สิบบาทผู้ใดก็รู้จักของรู้จักของเกิดได้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช้งานเลยเนาะ ใส่เลยพี่น้องต้องทำบุญต่ออายุเจ้าของเข้ามาครับเข้ามา
เพิ่นสิบ่หันหน้าขึ้นมาทางเทิงบ่นี่ข้างบนครับ
ใส่แล้วสิได้ยกก็อย่างนี้เข้ามาเลยครับมาเลยมามีคำอธิษฐานแนวไหนคำว่าของไปของมันเลย
วัด ก็ต้องหันมาเทิงวัดพี้ล่ะเนาะ แม่นแล้วครับ ตอนนี้ขนน้ำไปพุ่นละพู้นผมบักว่าพุ่นล่ะครับ
นะครับมาใส่ย่ามสองใบ มาใส่ยามสองใบนี้นะครับ ใส่ยามเลยพอใส่ยามสีแดงเลย
รถก็น่าสิลงนี่กันเบิด นี่วัดอยู่ทางนี้เพิ่นก็น่าสิหันหน้าขึ้นมาพี้แหละ
ขออนุญาตครับ
เป็นไปบ่ได้เพิ่นสิหันหลังใส่ไฟ
ผูกต่อป้าเออ
ต้องย้ายน้ำแสดงว่าเพิ่น
ผูกต่อป้า
มาวางน้ำผิด
นะครับผูกต่อป้าอย่าไปผูกกัน เสียคน ใส่ย่ามครับใส่ย่าม ทำบุญวันเกิดต่ออายุ นะครับที่นั่นก็ต่อป้าจะต่อห้องอยู่ดีนี่แห้ง
นี่ร้านค้าเพิ่นสิหันหลังใส่
ตัวเราเลิกเสือรับไปหรือจะไปทางอากาศเจ้าคาดปลอดภัยไปงานครับไปงานเลย
ร้านค้าบ่ได้ดอก นี่ครับ
งานนี้ก็เราจะถวายจังหวัด งานนี้
สนามที่จะตั้งเวทีคืนนี้นะครับผม
เป็นของปลา ใส่สองงามผูกใส่มือพอนั้น
ทุ่งนาหนึ่งสองสามสี่งาน
นะครับเอาใส่พอใส่
สี่งานไงบ่แม่นได้นับ
ใส่เลยครับใส่นะครับ
งานหน้าไหมครับบ่แม่นงาน
ขออนุญาตครับ
ทางการ
ใส่เลยจ้าใส่เลยใส่เลยครับอยู่ใส่ยามไหนกับใส่ นี่ ยามด้วยคอฟ้าเป็นของกลาง ยามที่แดงใส่น้ำข่อยแล้วจะเป็นของเจ้าว่า นะครับ
นี่เอาน้ำมาตั้งนี่ตั้งผิดหม้องแล้วกันมาสิ
มาไอ้ใส่กับใส่เด้อ ขึ้นสายสิญไปบัดนี้ ขึ้นสายสิญให้พระเยซู เอง
พู้นต้องไปตั้งพู้น
ให้พระเยซูกับลูกกับหลานแล้วจับ คุณได้สุดไปเส้นหนึ่งขึ้นไปพ้นบัดนี้ขึ้นไปพ้น ขึ้นไปพ้นครับขึ้นไปพ้นเอาไป ท่านรัตพงศ์
แม่
ดูว่าเจ้าภาพยกช่อฟ้าหนึ่งใบบ้าง
เพิ่นตั้งเวทีมาทางหันหน้ามาทางนี้บ่ครับ เออแม่นอยู่ เราต้องย้ายน้ำนะครับ
ใส่ยามจ้าใส่ยาม นี่ก็ได้ยางประทับคนดี
ไฟประดับ
ได้ไปเลยครับไปเลย
ด้านหน้า แต่ว่ารถลงจังใด อาจสิลงได้ทางใดทางเดียว
ครับครับเดี๋ยวผู้ผ่าจะย่างไปหา โอ้ยหล่อน
รถทีมงานลงในทางเดียวโคโลเอาไปอัดกันจู้รู้อยู่แล้วครับ
ครับไปยามครับไปยาม ไปยาม พระคุณหลวงพ่อพระครูสุวัฒน์ศรีอาภรณ์
ทางอื่นเขาบ่ได้เลยเป็นคันแท่หน้า
จะได้เมตตานำพาคณะสงฆ์ทั้งหมดเจริญชัยมงคลคาถา
นอกจากสิมาคันแท่นั้นออกอีกแต่ก็ลงบ่ได้อีกแหละก็ติดเครื่องเล่นไป
ฝ่ายไปจับขึ้นฝ่ายไปจับก็เป็นม้วนมาดิขึ้นไปเดียวออกเมดทุกคนจับแหม
ลงทางเดียวลงทางหน้าเลย
ขึ้นไปเดียวออกจับเมดทุกคนเลยแต่ว่าจะเรื่องของเส้นหนึ่ง ของผู้ใหญ่บ้านหนึ่ง
โอ้ไปเบิ่งทางในพี่
ของผู้หญิงผู้ละหมื่นละหมื่นนี่แหม อ่า จัดไหนได้ท่านเนี่ย ครับใช่ยามครับ
เพิ่นเฮ็ดหยังกัน
ยามยุทธฟ้าเป็นอานิสงส์ของสาง ยามยุทธปล่อยสิ่งนี่เป็นอานิสงส์ของเจ้าว่าครับ ขึ้นไปไปเนี้ย เออจ้าใส่แล้วก็จะใส่ครับสะดวกอะไรใส่เลย
เพิ่นน่าสิย้ายออกมั้งนี่เนาะย้ายออกอยู่ดอกครับ
ทางวันศุกร์ยี่สิบเอ็ดบาท
เพราะว่ามัน ถ้าบ่ย้ายออกรถหมอลำเขาบ่ได้ดอก
วันเสาร์สิบบาทผู้เบ้าจักเมื่อจะของเกิดใส่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลย
ไปเขาไปเบิ่งกันครับ
ใส่ขาดใจ ใส่ย่างครับใส่ย่าง แต่ท่านลูกท่านหลาน
ยกช่อฟ้า
พุทธบอกกอสาย่อขาผู้เต่าพนอนได้บุญหลาย
ยกช่อฟ้า
เออหลวงพ่อบันเชื่อข้าวว่า เออ เออเอา
โอ้
พอเสียงนึงนะพี่พอ พอเสียงนึงไม่เจ้าภาพพวกพี่เออ เออเอาไม่พอจะสิงมา
ยกช่อฟ้า
เอาสายสิงมา บัดนี้พนมซอฟาดจะให้ปล่อยไฟไปเรื่อยๆไม่ปล่อยดึงไฟ ให้ปล่อยไฟ
ปล่อยฝ้ายให้ปล่อยฝ้าย
ให้ ปล่อยไป เรื่อยๆเอาเจ้าภาพเขามายืนนี่เจ้าภาพเขายืนข้างหลังหลวงพ่ออยู่มั้ย คุณนายมายืนข้างหลังหลวงพ่อ เอาผู้ใดอยู่น้ำคลองตีคลองเพิ่งกันนะ
ลงท่านครับ
อยู่น้ำกองตีกองเบิ้ง
ไอ้ลงท่านละคิดฮอดอันกาฬสินธุ์
ผู้ใดอยู่น้ำกองเพชรตีกองเพชรไหนเบิ้งแน่ ทุ่มมงทุ่มมงตัว ของนี้เนี่ยเราทักมานี่ กองเพชรตีไป กองเพชรมีคนอยู่แล้วกองเพชรไป ตีมันอะไรจะตุ่มมันอะไร
ย้อนแสงบัดนี้
เอาฟังสัญญาณนะครับฟังสัญญาณผมนะครับ ฟังสัญญาณนะครับ
มาเจอเพิ่นยกโซฟาพอดี
เอาไฟมาเอาไฟมา ขออนุญาตครับ เอาไฟเสียบดีมากแต่ไม่ได้สีของไฟ หก ห้าสร้างพ่อไปทั้งทึ่ง โอ้ สี่ สาม สอง สองเคิง หนึ่งนิมนต์เขาหน่อยเสื่อมโต เปิดบังหอยปีผา
โต โพธิยามุเรสังขยานังนันทิวันตโน ตวังวิชโยโห
ปล่อยไฟออกมาอีกแล้ว
หิชยันสุชยมังคะเรอปราชิตปัน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปลงเฟซ
ปัทวิโภ
เพิ่งเคยเห็นเทื่อแรกครับยกโซฟาอีหลีเลย
คะเร อภิเสเกสัมภพุทธานังอาคัมปัต ปโมทัติสุนัขขันตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตัง สุโม
ปล่อยไฟปล่อยไฟ
โต จตุเยนตังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมัง กัมมังปะทาคินังปะทาคินังมโนกัมมังปะนิทิ ปะทาคินานิกัตตวานรคันตันเต ปะทาคิเนชยันโตโพธิยามุเรสังขยา นันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัส ทะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุท อาคาปันโตปโมทัติสุนาขันตังสุมังคารังสุปภาตังสุโอ สุขโนสุโมโหโตจตุเยนตังพระมจาริสุปทา กายกัมมังวาจากัมมังปะทาคินังปะทาคินังมโนกัมมัง ปะทาคินาปะทาคินานิกัตตวานรคันตันเต ปะทาคิเนชยันโตโพธิยามุเร
เด็ดเอาไฟเด็ดเอาไฟ
สั นันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโห หิชยาสุชยมังอปราชิตปัลลังเก
อ่ะครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิขออนุญาตจบคลิปกันมันสิมันสิบ่ฮอดเฮือนง่ายนะครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านบูชาผ้าไตรแห่ดอกไม้ธูปเทียนอ้อมศาลา
ผมเคยเห็นเพิ่นยกแบบอีหลีอีหลอเทื่อแรกไปงาน
แม่ครัวมีหน้าที่จัดอาหารเลี้ยงพระเรียนเด้อ
ยกซาฟาเรืออยู่แต่ว่าบ่เคยอยู่ นำพิธีแบบ
มาพี่มาพี่พี่น้องมาผู้ใดจะบูชาผ่านไป
เพิ่นยกขึ้นอีหลีครับ ผมเห็นเทื่อแรกอีหลี อย่าว่าซั่นว่าซี่เถอะ
แต่ละสิบบาทเก้าบาทบ่มีให้ที่สิผ้าแห่ผ่านไปอ้อมศาลาครับ
เอาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนะครับจะเดินทางกลับ
ขอบคุณท่านเศรษฐีใจบุญ
เดินทางกลับเฮียน
ค้ำจุนพระศาสนาท่านครับขออนุโมทนาขอบคุณคุณนายสุพรรณ
พี่น้องสิเบิ่งคลิปบ่บุนี่ เพราะว่า มันก็มีเรื่อง ฮ้อนๆเกี่ยวกับหมอลำอยู่ตอนนี้นะครับ
บูชาผ้าไตรหนึ่งร้อยบาทสาธุมาพี่มาพี่
มีการ อิหยังก็ ทะเลาะวิวาทฟาดขวดฟาดหยังขึ้นเวที
อาจารย์เตรียมเพ่งกองเง่าให้เนี่ย
พี่น้องอาจจะไปติดตามข่าวนะพุ่น อ่าติดตามข่าวเราเบิ่งคลิปไปเด้อพี่น้องเด้อเอาเจอกันคลิปหน้าครับเดินทางเมื่อก่อนสิบ่ฮอดง่ายสิเที่ยงบ่แห้งแล้ว
มามา มามาครับเชิญพี่น้องที่อยู่ใต้ร่มสามสา
นอนเฮือนพุ่นละสิบ่ได้นอนครับ
มาจองนะครับมาบูชาผ้าไตร
ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับนี่สนามห้อง
ขอบคุณคุณพ่อนิพนธ์จิตไพบูลย์ทรัพย์นะครับ
สวัสดีครับ
เศรษฐีผู้ใจบุญ